สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ อุ้มรู้ทันดวง 8944 นะคะ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาพูดถึงเรื่องของดวงทำไมคนเราถึงดวงตกดวงขึ้นในแต่ละปีไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ คนเราอ่ะเกิดมาเนี่ยตั้งแต่ปีแรกเลยนะคะ ปีแรกเลยเนี่ยเราก็จะมีดวงการเกิดแล้วว่าเราเนี่ยเกิดในฐานของนรก มนุษย์หรือสวรรค์นะคะ ก็จะมีอยู่สองภูมิสามภพภูมินี้นะคะเป็นตัวบ่งชี้ว่าในอดีตเนี่ยเราทำอะไรมา ถ้าหากว่าเราเกิดในฐานของนรกเนี่ยนั่นหมายความว่า ฐานเกิดเอาแบบนี้เนาะ ให้มองชัดๆในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย เวลาที่คุณเห็นคนบนโลกใบนี้คุณอาจจะเห็นคนที่เป็นเศรษฐี ขี่รถคันหนึ่งหลายล้าน40 ล้าน50 ล้าน100 ล้านรวย100 ล้านนั่นคือดวงเทวดานะคะแล้วคนธรรมดามนุษย์ปุถุชนธรรมดาคือคนทำงานโรงงาน คนที่มีกินบ้างไม่มีกินบ้างนะคะหาเช้ากินค่ำบางครั้งรวยบางครั้งจนบางครั้งรวยบางครั้งจนเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นฐานมนุษย์เขาเรียกว่าลุ่มลุ่มดอนดอนนะคะส่วนคนที่เกิดมาในฐานของนรกเนี่ยส่วนมากเลยนะคะจะมีความลำบากเป็นอาจินความลำบากเป็นอาจินคือมีความเหนื่อยยากมีอุปสรรคปัญหาชีวิตค่อนข้างเยอะใช้ชีวิตลำบากแล้วก็ไม่เคยได้รับความสบายเลยนั่นแหละค่ะเราไม่รู้หรอกว่าเราเกิดมาเนี่ยในอนาคตเราจะเป็นอย่างไรแต่ว่าพอเราเกิดมาปุ๊บวันแรกเลยเนี่ยเรามีวันเดือนปีเกิดแล้วนะคะหมอดูนะคะที่ดูเรื่องของวันเดือนปีเกิดจะรู้ชีวิตของคุณไปจนถึงวันตาย คุณเชื่อไหม หมอดูดูวันเดือนปีเกิดจะรู้ชีวิตของคุณไปจนวันตายตั้งแต่วันแรกเดือนแรกปีแรก2 ปี 3 ปีไปจนถึงอายุ 60 70 เบญจเพสคุณจะตกเรื่องอะไรความรักคุณจะได้คู่แบบไหนคุณจะมีผัวกี่คนมีเมียกี่คนการเงินคุณจะหายไปไหนถูกหลอกหรือว่าอาชีพของคุณน่ะอยู่กับการหลอกลวงอาชีพของคุณน่ะมันดีต่อคุณนะคะการงานคุณเป็นอย่างไรคุณมีความสุขไหมบนโลกใบนี้การที่คุณเกิดมาคุณมีความทุกข์ใจหรือว่าคุณจะต้องเป็นโรคเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดคุณจะมีเซ็กเป็นแบบไหนเซ็กที่มันมีพลังงานความสุขคุณเป็นคนคิดบวกหรือว่าเป็นคนคิดลบคุณมีเกณฑ์ที่จะล้มละลายในปีไหนคุณจะติดคุกวันไหนวันเดือนปีเกิดสามารถบอกคุณได้หมดเลยนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าหมอดูเนี่ยจะมีหน้าที่ไปบอกแล้วบอกเป๊ะๆว่าคุณจะต้องติดคุกคือด้วยความที่มันเป็นศาสตร์ของตัวเลขนะตัวเลขจะบ่งบอกได้ก็คือจะบ่งชี้ไปที่ 1 2 3 4 5 ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เกิน1หรือ5ในนี้นะคะคือด้วยตัวเลขเนี่ยมันเป็นการตีความหมายว่าสิ่งที่คุณจะต้องเจอคือติดคุกติดตารางเข้าโรงพยาบาล หรือว่าเข้าวัดไปบวชหรือว่าโดนจองจำหรือว่าโดนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรประมาณนี้คือทุกอย่างมันตีมาด้วยตัวเลขเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ระบุหรือว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบตาทิพย์ที่จะเห็นว่าคุณเป็นอัมพฤกษ์วันนี้ปีนี้คุณติดคุกวันนี้คือพอเป็นตัวเลขปุ๊บมันจะตีออกไปประมาณ 4-5 อย่าง ในความหมายของตัวเลขที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะทีนี้เนี่ยพอคุณเกิดมาวันแรกเลยอะ คนที่จะรู้ชะตาชีวิตของคุณได้คือหมอดูนะคะแต่คนที่บังคับและ control ได้เนี่ยไม่ใช่หมอดูนะหมอดูอ่ะมีหน้าที่อ่านลายแทงว่าเอ้ยเขาอ่านลายแทงเป็นถ้าลายแทงมาแบบนี้มันเหมือนกับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของลายแทงเชี่ยวชาญว่าอ๋อถ้าหากว่าคนแบบนี้นะลายมือแบบนี้เนี่ยมือตีนเป็นแบบนี้นะคะคุณจะต้องเจอสิ่งนี้ แล้วก็ลายแทงนี้เนี่ยคุณไม่สามารถอ่านได้เพราะคุณไม่ได้เรียนมาแล้วก็พ่อแม่อ่านได้ไหมพ่อแม่ก็ไม่รู้แต่คนที่ control หรือคนที่สามารถบังคับชีวิตได้ตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันตายเนี่ยคือคุณ การที่จะบังคับบนโลกแห่งความเป็นจริงในชาตินี้ได้เนี่ยคือดวงจิตแล้วก็พลังงานตัวคุณเนี่ยต้องทำมาตั้งแต่อดีตชาตินั่นหมายความว่าอดีตชาติคุณทำไว้ยังไงชาตินี้มันจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเมื่อชาติที่แล้วเนี่ยคุณปลูกมะกอไว้ชาตินี้คุณได้กินลูกมะกอแน่ๆนะคะชาติที่แล้วคุณปลูกทุเรียนแสดงว่าชาตินี้คุณได้กินทุเรียนชาติที่แล้วคุณปลูกผัก แสดงว่าชาตินี้ผักงอกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะสิ่งไหนที่คุณไม่ได้ทำไว้คุณก็จะไม่ได้รับเช่นคุณไม่เคยทำบุญทำทานเพราะฉะนั้นชาตินี้คุณอาจจะไม่ถูกหวยแน่ๆคุณไม่เคยทำเงินหล่นหายคุณไม่เคยบริจาคคุณไม่เคยให้ใครเพราะฉะนั้นชาตินี้อย่าไปหวังว่าจะได้อะไรมาแบบง่ายๆแต่ถ้าหากว่าเมื่อชาติที่แล้วปล้นฆ่าจี้ข่มขืนลักเล็กขโมยน้อยเป็นอาจินชาตินี้เกิดมาคุณหาเงินน่ะ หาเงินยากมากซึ่งคนอื่นเขาเห็นเงินลอยมาในอากาศสามารถคว้าได้จับได้ถ้าหากว่าคุณได้สร้างเวรสร้างกรรมไว้ในอดีตชาติแสดงว่าชาตินี้คุณเกิดมาอยู่ในฐานของนรกแน่ๆก็คือมันใช้ชีวิตลำบากมันหาเงินยากมันเหน็ดมันเหนื่อยมันท้อมันแท้นะคะรวมถึงบุคลิกร่างกายหน้าตาผิวพรรณด้วยนะคะคือในอดีตเราทำไว้ยังไงเราชอบมองคนในแง่ลบใช่ไหมถ้ามองคนในแง่ลบชอบคิดอคติใจไม่บริสุทธิ์นะคะใจไม่ผุดพองไม่เคยมองใครดีเลยเห็นแก่ตัวชาตินี้คุณก็จะเกิดมาหน้าตาอัปลักษณ์รูปร่างไม่ดีนะคะบ่งชี้ถึงความเครียดความแค้นหน้าตามันจะบ่งบอกเลยว่า คุณหรือในอดีตของคุณเนี่ยหรือว่าภายใต้จิตใจคุณคิดอย่างไรบ้างนะคะ ส่วนคนที่มีผิวพรรณที่สวยนะคะหรือว่ารูปร่างดีเป็นดวงเทวดาเขาได้อะไรมาง่ายๆแล้วเขาก็ได้รูปร่างมาเป็นทรัพย์นะคะตัวจะหอมกลิ่นตัวจะหอมเนื้อจะหอมใครๆเห็นก็รักก็หลงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะ control เราได้คือตัวคุณเองทั้งดวงจิตการกระทำนะคะกายวาจาแล้วก็ใจในอดีตคุณทำอย่างไรไว้ในอนาคตนะคะหรือว่าในปัจจุบันชาตินี้คุณได้รับสิ่งที่เราได้ทำในอดีตชาติแต่ถ้าหากว่าคุณเกิดมาแล้วคุณรู้ เลวขวบนะอัจฉริยะนะคะรู้เรื่องของเวรกรรมบวชพระบวชชีแล้วก็ปฏิบัติธรรมแล้วเข้าถึงฌานเข้าถึงญาณ สามารถเอามาลบล้างหรือว่าช่วยแก้ไขในอดีตได้ก็ทำให้กรรมนั้นนะคะมันเจือจางลงนะคะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแล้วก็พลิกไปจากลายแทงเดิมนะเช่นลายแทงของคุณนะต้องดิ่งลงเหวมีชีวิตที่หายนะนู่นนี่นั่นแต่พอเกิดมาชาตินี้คุณรู้ทุกอย่างคุณรู้แล้วว่าในอดีตคุณทำอะไรมาคุณก็คิดแต่เรื่องคิดบวกคิดบวกคิดบวกพยายามไม่ทำอะไรที่มันดูเลวร้ายเลยนะคะมันจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไม่สามารถที่จะเดินตามลายแทงนั้นได้เพราะว่าความคิดคุณนะมันเตลิดมันดีมันเลิศ มันโอเคมากๆมันเลยทำให้ชีวิตของคุณนะคะมันไปแต่ในทางที่ดีแต่ถามว่าผลกรรมที่ในอดีตเคยมีนะมันหายไปไหมมันไม่หายไปนะคะแต่ว่ามันค่อยๆได้รับผลกระทบมันเลยทำให้ด้วยตัวคุณเองมีบุญมากนะคะเพราะว่าเริ่มสร้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทำมากมันเลยทำให้ผลกระทบที่คุณได้รับนั้นมันน้อยมันดูน้อยเพราะว่าคุณมีบุญมากคิดบวกมากแล้วก็ ยอมรับโดยดุษฎีฉันไม่ได้หนีฉันยอมรับเขาเรียกว่าเวลาที่เราทำใจยอมรับอะสิ่งที่เราได้รับอะมันจะดูน้อยลงแล้วก็ดูแบบซอฟต์มากๆนะคะก็นั่นแหละค่ะ ดูดวงตัวเลขให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องของการทำงานการเลือกงานการใช้ชีวิตการปลูกบ้านการเลือกบ้านเลขที่การเลือกเบอร์โทรศัพท์คือมันรวมกันอยู่ในชีวิตเราเนี่ยมันอยู่ในวันเดือนปีเกิดมันรวมทุกอย่างอยู่ในเนี้ยรวมถึงเรื่องของคู่ครองเอาวันเดือนปีเกิดของคู่ครองคนไหนมาแล้วมันดีกับเรามันหนุนเราทำให้เรารวยทำให้เราอยู่แล้วมีความสุขไม่ทุกข์ไม่ยากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะหลีกหนีคู่กรรมคู่เวรที่เราเคยทำไว้ได้ นะแต่พอถ้าเรารู้ว่าเขาคือคู่กรรมคู่เวรเราสามารถสับรางหรือค่อยๆทำให้มันซอฟต์ลงเช่นเราทำใจยอมรับว่าอ๋อเราเคยเอาไว้เราก็ทำใจตั้งรับไว้อย่างหนึ่งแล้วก็เขาเรียกว่าหาทางแก้ในที่นี้คือพยายามทำให้จิตใจของเราเจ็บน้อยลงนะคะแล้วก็ตั้งรับให้มากขึ้นแล้วก็ทำบุญให้มากขึ้นแล้วแผ่เมตตาแล้วก็เห็นใจเขาเพราะว่าเราอาจจะเคยทำกับเขาไว้ก็ได้นะคะค่ะวันนี้นะคะก็จะอธิบายเรื่องของวันเดือนปีเกิดนะคะดูได้นะคะ12 เรื่องนะคะในอนาคต12 ปีย้อนหลัง12 ปี30 วันรายละเอียด คู่จะมีมือที่3ตอนไหนคู่ของเราจะเลิกกับเราตอนไหนคู่เดือนนี้ปีนี้หรืออีกกี่ปีข้างหน้าเขามีใจให้เราไหมหรือว่าเขามีใจให้กับคนอื่นดวงพลังงานความรักของเขาแยกเป็น2ดวงมีให้กับเราหรือเปล่าหรือว่าไปมีให้กับคนอื่นสามารถดูได้วันเดือนปีเกิดแอดไลน์ a-m8989 วันนี้สวัสดีค่ะ